มันได้เคสหลายเคสเหรอคะ น้องนุ้งทักมาบอกหลายอยู่ หนูน่ะไม่หูจัก เห็นค้นหาแบบขึ้นท่านเลยล่ะ ไปหาหมออีกเขี้ยวร้าว ตรงที่เขาตัดนะคะ หนูก็ซ้อนหนูว่าหนูได้ลูกค่ะแมวน่ะ ทุกเดือน คือแมวแม่ ต้องได้หลอกล้อมันมีค่อยเพื่อจับค่ะหนูมันยาก ได้จับแค่ยามมันรับ เป็นคือจังเป็นกระเทยนะ <laughs> โอ้ยมีเด้าผ้าเด้าเผือจังเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีกัดดอก
แม่ที่หอน เอาตังค์ไม่เอา
ไม่เคยเฮาทางหน้าต่างนี่ โอ้ น่าจะเฮาทางหมู ไม่ดัง
อาการผิดปกติยังไงครับน้องเขาแสดงอาการยังไง
ตอนไปรับน้อง น้องไม่ร้อง แต่น้องมองตาเราค่ะ คือแบบ เห็นแล้วเหมือนตาน้องจะแบบมีน้ำตาคลอแล้วก็โอ้ย รู้แล้วว่าเออมันโดนอะไรมาหนักแน่ เพราะว่าตอนเดินเข้าไปคลินิกก็คือ กลิ่นอึตรงหน้าคลินิกอะค่ะ มันก็ฟุ้งเข้ากระจายมาก็แบบตายแล้ว หรือว่าเขาทำแรงจนลูกเราแบบขี้แตกหรือเปล่าอย่างนี้ เพราะว่าถ้าน้องกลัวมากๆแมวที่กลัวมากๆเขาจะแบบอึราดนะคะ แล้วทีนี้ ก็เข้าไป อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ แต่ก็เป็นการคาดเดา ก็เอาเข้ามาคือแบบ คนที่รับเคสนะคะ เป็นผู้ชาย รับเคสทำแล้วก็ส่งเคสเราเป็นผู้ชายก็ส่งน้องมาให้เรา แล้วก็เอาลงตะกร้า แล้วก็รีบรีบพาน้องอะค่ะกลับบ้าน เพราะว่าก็เห็นสภาพน้องแล้วก็กลัวแบบ เหมือนน้องแบบกลัวมากแล้วอะค่ะ ก็เลยรีบพากลับบ้าน พอมาถึงบ้านเข้าไปในบ้านก็แบบ มาเล่นกับน้องก็อุ้มน้องขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็เลยเห็นแผลตรงนมน้องค่ะ ตอนแรกเห็น4 จุดค่ะพี่ เห็น4 จุดยังไม่เห็นจุดที่5จุดที่ 5เห็น
แล้ว ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อเห็นแผล
โอ้โห มัน แผลสดเนาะ แผลที่ก้นแผลที่เขาเรียกว่า ขามันแดงอะค่ะพี่ทั้งใบมีดโกนทั้งรอยข่วนรอยเหมือนแบบข่วนไปอะค่ะไม่รู้อะไรไปข่วนเขาก็ ตกใจแล้วก็แบบ มันเจออะไรมาบ้างอย่างนี้มันเจ็บน่าดูค่ะเพราะว่าแค่เราแบบ เจ็บนิดนึงมันก็แบบอันนี้เขาพูดไม่ได้ด้วยค่ะพี่ คือ มันอธิบายไม่ถูกค่ะว่าไม่รู้จะว่ายังไงจุกมาก แล้วก็โกรธมากค่ะว่าทำไมเขาแบบทำกับแมวเราแบบนี้ทำไม่ได้หรือว่าน้องไม่ยินยอมก็ทำไมไม่โทรมาบอกเราว่าเออทำไม่ได้นะครับ มันกลัวน้องบาดเจ็บอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ายังไงเจ้าของแมวทุกคนรักแมวอยู่แล้วทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอย่างเงี้ยค่ะโทรออกมาเลยเรายินดีให้ค่าบริการด้วยซ้ำค่ะก็แบบ แล้วโกรธมากอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เข้าไปรับไม่บอกว่ามีแผล ทั้งๆที่คุณเป็นคนทำคุณเป็นคนตัดแล้วก็ไม่ทายาให้ด้วย
หรือเปล่าครับ
อยากจะฝากถึงคลินิกนะคะว่า ควรจะ ออกมารับผิดชอบ น้องบ้างในสิ่งที่คลินิก ได้ทำกับน้องไว้ แล้วก็ อย่างน้อยก็รักษาค่าพยาบาลหรือว่าออกมาขอโทษก็ดีค่ะเพราะว่ามีตอนนี้มีแค่พี่ผู้หญิงที่เราโทรคุยกัน2วันแรกที่ขอโทษแต่ว่านอกนั้นคือยังไม่ได้ยินคำขอโทษจากเขาเลยค่ะ อย่างน้อยก็ออกมารับผิดชอบในจุดนี้บ้าง